ท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาแปลกๆแล้วนะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเล่นกับคุณเนทวันวันนี้เราจะมาเล่น มินิเกมกันนะครับผมใน crafting นะครับผมน่าจะเป็นชื่อ crafting นะครับผมนี่ก็จะเป็น skin หลักผมที่ผมอาจจะใช้ตลอดเลยนะครับผมไปดูที่ gameplay กันเลยครับผม อ่า gameplay การเข้าก็จะเป็นอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์ด้านล่างนะครับจะมีให้เลือกมากมายเลยครับมีอยู่ประมาณ หกถึง แปดอย่างนะครับผมก็เยอะนะครับวันนี้เราจะเราจะมาเล่น craft craft กันนั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นใน map ของ Snowman นะครับผมซึ่งก็ Snowman ก็ไล่ฆ่าคนนะครับแล้วก็ คนก็ต้องหนี Snowman นะครับผมแล้วก็เอาชีวิตรอดให้ได้ครบนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมพอเราเข้ามาในเกมแล้ว ก็ถ้ากระตุกหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผม ถ้าเข้ามาในเกมแล้วให้เราวิ่งตรงไปตรงนี้เลยนะครับผมมันจะเป็นเขียนว่า Winter Game นะครับผมเปิดต้อนรับวันคริสต์มาสนะครับผมถ้าใครอยากวิ่งไปเร็วตรงนู้นนะครับผมพอเข้ามาปุ๊บแล้วก็ขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็เล็งไปตรงด้านหน้าโอเคอย่างนี้ครับแล้วก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับผม ดีครับรอผู้เล่นเข้ามาครับผม เอ๊ะ skin นายมันคุ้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 นนะเพื่อนดรีม <laughs> สวัสดีครับ โบกมือโบกมือโบกมือ โอเคอยากรู้เหมือนกันครับใครจะได้เป็น เฮ้ยผมว่าแพนด้าไม่ใช่ เออใครอ่ะ โอ้โหคนนี้ วิ่งเลยครับผมหาของวิ่งหนีเลย ไม่น่าเหลือนะถ้าเราไม่มีของ เดี๋ยวนะหลุด เมื่อกี้ไมค์หลุดครับผม นี่นะขอขอเปิดเสียงกันนะ แล้วถ้าเขาโยนใส่เราได้เมื่อไหร่นะครับผมอย่างเช่นโยนเขาโยนหิมะใส่เราอย่างนี้ใช่ไหมครับเราก็จะกลายเป็นพวกเขาแล้วเราก็ต้องไล่ล่าพวกตัวเองนะครับผมอย่างเช่นเราอยู่สีเขียวอย่างนี้ แล้วเรากลายเป็นสีฟ้าเราก็ต้องไล่ฆ่าสีเขียวต่อนะครับผม เหมือนป๊อปไฮซิกเลยครับผมก็ประมาณนั้นครับ ใครอยากให้ผมทำคลิปเล่นสกายวอลบ้างครับหรือว่าเอ็กวอลก็ได้ อยากเล่นเอ็กวอลอีกนะครับผมเล่นกับคนในทั้งวันนะครับผมถ้าผมเล่นกับคนในทั้งวันคลิปจะไม่มีเสียงนะครับเพราะว่ามันเป็นที่ระบบของ Android หรือไม่ก็ Huawei ครับ มันเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับผมเครื่องผมมันอัดไม่ได้ไงแต่เครื่องของคุณเนทวันนะเขาบอกว่าอัดได้นะครับ ทางนี้ เออ จุกจุกแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ จุกครับจุก จุกจุกจุก อย่าไปยุ่งกับข้านะ ข้าไม่เกี่ยว <laughs> อ่ะขึ้นตรงนี้ save ว่ะเอ้ยผู้ชมเห็นอะไรไหมผู้ชมเห็นอะไรไหม เอ้ารอดเฉยเลย ไปเถอะครับ ไปไปไป map นี้ก็ใช้เวลาเล่นประมาณ สามสี่ นาทีมั้งครับ น่าใช่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงโอ้โห แล้ว map มันมีกำแพงล่องหนด้วยนะครับผม ถ้าเสียงอะไรเข้าขออภัยด้วยนะครับผม รู้สึกว่าจะมีคนมาเล่นไฟเย็นแถวบ้านนะครับ แล้วก็เริ่มจุดพลุเล่นแล้วด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าเขาว่าจุดทำไมนะครับ โอเคครับผม เสียงน่าจะเข้านะผมว่า โอเคย่อลงมันจะไม่มีชื่อขึ้นครับถ้าเราย่อนะครับผม วิ่งรอเลยแล้วกันมา โอ้โหวิ่งมาตอนที่เพื่อนวางบล็อกพอดี วิ่งกระโดดครับจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับผม ซึ่ง Survival เนี่ยจะวิ่งเร็วกว่าเออ Snowman นะครับผม Snowman จะวิ่งช้ากว่า แต่ Snowman ก็มีข้อดีก็คือสามารถโจมตีระยะไกลได้นะครับผม แต่ตีระยะใกล้ได้ น่าน่าจะไม่ได้นะครับ น่าจะตีโจมตีระยะไกลไม่ได้ เอ้ย โจมตีระยะใกล้สิ ใช่ โจมตีระยะใกล้ไม่ได้ครับ ผมล่องหนแล้วผมล่องหน อ้าว ลืมตัวไป <laughs> ผมลืม เอ้า โถ นี่ครับ โดนแล้ว ผมลืมไปว่าโดนปุ๊บมันเป็นเลยครับ ลืมอีกแล้วครับ นี่เห็นไหม รู้สึกว่าจะวิ่งช้ามากเลยดูเห็นไหม รู้สึกว่า skill จะติดอยู่นะเมื่อกี้ ไม่โดนครับ เราสามารถวิ่งไปเก็บ snow คืนได้นะครับผมสอบที่ snowman เดี๋ยวนะ เอาทำไมผมใส่เสื้อนี้ คุณผู้ชมทำไมผมใส่เสื้อนี้ หรือว่า มัน bug <laughs> หรือว่ามัน bug มันไม่ได้ครับว่าเขาอาจจะ bug ก็ได้นะครับ อ๋อ skin แบบชุด bug เฉยเลยครับ ปกติเราจะใส่เสื้อสีฟ้านะครับผม ถ้าเป็น เออเขาเรียกว่าอะไรนะ คนแบบที่เป็น snowman คนแรกเนี่ยจะกลายเป็นสีแบบนี้ครับ สีชุดเกราะเหล็กอะครับ โอ้โห สูงเลยนะแปดวิครับไม่รอดแล้วครับผม โอเคเอาวิ่งหาเลยครับ โอ้โอเคครับ พอเรากดเข้ามาตรงนี้เราก็กด play again ครับผมเพื่อเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เขาก็สุ่มเข้ามาอีกที่หนึ่ง เดี๋ยว เมื่อกี้เจอดีม <laughs> เจอเพื่อนเขาเลย skin นี่ก็ใช้เยอะมากเลยครับ skin ดีมนะครับ นี่เป็นด่าน ร้านของเล่นหรือเปล่า เฮ้ยคนสองคนนี้เขาแต่งตัวเหมือนกันเลย skin ผมนั่นเลย นี่ครับ เดี๋ยวรอ snowman นะ ผมอยากลองเป็นบ้างอะ เฮ้ยผมได้เป็น ผมได้เป็นนะ ผมได้เป็น เอาไม่ได้ โอ้โหนิดเดียว โอเคครับวิ่งเลย วิ่งเลยครับ วิ่งให้สุดชีวิตนะครับ ผมจำได้อยู่ว่าด่านนี้ผมมีที่แอบลับอยู่นะ เฮ้ยหรือว่าอีกด่านนึงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอเคน่าจะเป็นอีกด่านแล้วล่ะครับ เพราะว่าถ้าเดินไปตรงนี้มันจะมีที่แอบแล้วนะครับ ปกติ โอ้ ตรงนี้ไปได้ไหม ไปได้ โอเค วิ่งฝ่าล่าแล้วครับ โอ้โห ตายแล้วคุณผู้ชม รู้สึกก็จะเหมือนจะมีคนตามหลังมา นั่นเนี่ยผมว่าแล้ว ร่างผมสังหรณ์ผมมันดีจริงๆเนี่ย วิ่งใส่เลยละกัน ผมอยากเป็นอยู่ เอ้า ไม่โดนเฉยเลย ล่องหน โอเคล่องหนไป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  นั่นแหละ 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 ดีแล้ว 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 โอเค ต้องวิ่งกระโดดนะครับ ถ้าเล่นอย่างนี้เนี่ย นี่ไงรู้สึกว่าเขาจะไม่ตามผมแล้ว โอเค ขึ้นตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปบนชั้นสูงสุดกัน โอเค ตรงนี้ ห้ามกระโดดพลาดนะ เอาพลาด ล่วง โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนโอ้เจ็ดนาทีแล้วแป๊บเดียวเองคุณผู้ชม เอาสักสิบสองนาที สิบห้านาทีเลย โอเคครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้โห มีด ดาบทองดีกว่า เรียกดาบดีกว่าครับ ทำให้สโลว์ได้นะครับ นี่ ทีนี้เขาจะติดสโลว์แล้วครับผม เขาก็จะวิ่งไปไหนไม่ได้ไกลแล้ว ก็คือวิ่งช้ามากอะ ถ้าวิ่งได้ก็คือวิ่งช้ามาก จริงเถอะ <laughs> คือแกล้งเขาอะเฮ้ย วิ่งเลยครับ วิ่งเลย คือเขาโดนสองรอบเขาน่าจะโมโหมากเลยตอนนี้ ผมขอโทษ โอเคครับ เดี๋ยวเราหา skill อื่นเก็บกันครับ ขึ้นตรงนี้แล้วกัน เออ เออ เดี๋ยวนะ ตรงนี้ขึ้นได้ไหม โอเค ขึ้นได้ครับ มาแอบข้างบนดีกว่า มาดูคนด้านล่างกัน เหลือหนึ่งนาที โอเค กระโดดไป จะมีบางคนครับ อย่างเช่นผมเนี่ย บางทีก็โยนแม่น บางทีก็โยนไม่แม่น ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับ คือกดโยนปกติ แล้วไม่ต้องกด ไม่ต้องกดค้างนะครับผม การโยนแบบพวกสโนว์ไปอ่ะ เราแค่กดตรงหน้าจอทีเดียวมันก็โยนให้แนวครับผม เพราะว่าบางคนเนี่ยผม <laughs> ผมก็เป็นนะ เอาเอาตาย เอาเอา เอา <laughs> เฮ้ย กระโดดลงมาโดนมาดิ ไม่โดน โถ ไปดักครับ ไปดัก โห ไม่น่าเลยผม ไม่น่ากระโดดลงมาเลย ผมกระตุกมากครับ ตรงนี้ โอ้ ตรงนี้ของเยอะด้วย ไม่น่าเลย เหลือเหลือสี่สองวิ โอเค หาเลยครับ โอ้โห อยู่นู่นน่ะ วิธีความแม่นไม่เคยโดน เอาหาย เอาหาย เมื่อกี้เหมือนคนยืนอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่ว่าหาย นั่นหรือเปล่า ไม่ใช่ มันจะเป็นชื่อสีเขียวครับ ตอนนี้เขาน่าจะย่ออยู่ผมว่า เพราะชื่อไม่ขึ้นนะครับ น่าจะแพ้ครับตอนนี้ เอ๊ะ ข้างบนนั้นมันคืออะไร เสียงมังกรคำราม โอเค แปลว่าเราแพ้แล้วครับผม เพราะว่าเราหาไม่เจอนะครับ เอ๊ะ ตรงนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย ต้นไม้คืออะไรอ่ะ นี่นะครับ ได้ตามาอีกตาอีกสักตาแล้วกันครับ เดี๋ยวผมขอตัดเลยแล้วกัน โอเคครับ รู้สึกว่าผมจะไม่ได้เป็นอีกแล้ว โอเค วิ่งครับผม วิ่งเลย ผมอาจจะต้องตัดบางฉากออกเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวนะครับ เพราะว่าถ้าขาดคุณเนทวันเนี่ยเดี๋ยวเครื่องเต็ม <laughs> โอเค เครื่อง เครื่องนี้ก็เหลือพื้นที่ประมาณสามกิกนะครับผม ตอนนี้ก็เหลือประมาณสามกิก ใช้มาสองปีแล้วครับผม เครื่องนี้ทนมากนะครับ เป็นเครื่องที่คุณแม่ซื้อให้นะครับ โอเค ขึ้นเลย ไปเลยครับ โอเค เฮ้ย ลื่นนะด่านนี้ ไม่นะแต่หาของเก็บก่อนคุณผู้ชม โอ้ ตรงนี้ลงไม่ได้ มันเป็นกำแพงล่องหน โอเค กระโดดลงไปเลย ไม่ต้องตกใจนะครับผม เพราะว่ามันไม่มี fall damage นะครับในโหมดนี้ ถ้ามี fall damage ผมว่าฝั่ง เออ survival ตายครับ <laughs> ต้องกระโดดลงมาตลอดแล้วก็ขึ้นตลอดอ่ะ คืออย่างเงี้ย เราก็ต้องกระโดดลงไปอย่างนี้เลยอ่ะ สมมติถ้ามี fall damage นี่น่าจะไม่รอดครับผม แล้วก็จะมีอีกระบบหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งนะครับ ก็คือถ้าเรายืนบนใบไม้นานเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพาดูนะครับ ตรงนี้ขึ้นได้ไหมเอ่ย ไม่ได้หรอ ถ้าเรายืนบนพุ่มตรงเนี้ย อย่างเช่นอะไรนะเขาเรียกว่าใบไม้นานๆนะครับ ใบไม้จะหายนะครับผม นี่แหละคือ วิธีการใหม่ของผู้สร้างเกมนะครับผม <laughs> ไปยืนบนอันนี้ไม่ได้ แล้วก็แป๊บเดียวก็หล่นนะครับ เอา เอาเขาย่ออ่ะคุณผู้ชม โอเค ถ้าเขาย่ออย่างนี้เราขอตัดจบคลิปเลยแล้วกันนะครับผม เพราะว่าดูเหมือนเขาเริ่มจะไม่เล่นกันแล้ว ดูเหมือนเขาจะเริ่มแบบเป็นมิตรกันนะครับผม ขอตัดจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะครับผม ครับครับเนี่ยเราสามารถสมัครบัญชีแล้วก็เล่นแบบออนไลน์ได้ปกติเลยนะครับผมไม่ต้องซื้อไมค์คราฟแท้นะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผมสำหรับวันนี้วิดีโอนี้สวัสดีครับผม ขอให้วันนี้เป็นวันที่โชคดีสำหรับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ พูดผิดเยอะนะเนี่ย